อ่ะเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน ขอแนะนำร้านเติมเกมสำหรับสายกาชา Inblackm Thailand เปิดมานานถึง 10 ปี พร้อมโปรลดสูงสุดถึง 30% จากยอดผู้ติดตามเพจถึง 500,000 คน ถ้าใครนะคะกำลังหาร้านเติมเกมอยู่นะ แนะนำร้านนี้เลย เติมดีเติมไว รับประกันสินค้าให้ได้อีกด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง8bahtzค่ะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะ มาดูความตะมุตะมิเนาะของลูกสมุนมังกรนะคะเจ้าน้องนี่เองนะคะ ขอเรียกเป็นบาร์บีคอนนะคะมาดูเจ้าน้องบาร์บีคอนกันนะคะ ว่าทำ damage ได้ประมาณเท่าไหร่นะคะ ต่อฮิตเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ น้องสามารถได้รับการฟื้นฟูจากคุกกี้ของเราได้ด้วยนะนะคะ ระหว่างนะคะก็จะพาดูความตะมุตะมิของน้อง และมาดูว่าน้องเนี่ยเราจะได้น้องจากไหนกันบ้างนะคะ ถ้าเพื่อนพร้อมแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปดูทีละขั้นตอนกันเลยดีกว่านะคะ ไปกันเลย เรานะคะจะเห็นน้องจากรวมพลกิวนะทุกคนนะคะ การที่จะได้น้องมังกรเนี่ยมายืนข้างๆนะคะ เป็นบัฟตะมุตะมิของเราเนี่ยได้จากพิพิธภัณฑ์กิวนะคะ จากการสะสมวัตถุโบราณนะคะ อ้าวตัวน้องนะคะไม่ได้ skill แรงมากขนาดนั้นนะคะ ในส่วนของเลเวล1แต่ถ้าอัพไปเรื่อยๆเซฟไม่มั่นใจว่ามันจะเพิ่ม damage แรงไหมนะคะเอามาดูน้องกันดีกว่าค่ะอุ้ยมีดาวตกด้วยเนาะจากเอฟเฟกต์กิวเหมือนกันค่ะนี่เห็นไหมคะ damage น้องทำไปเมื่อกี้นะคะ ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เลย แต่ถามว่าขัดกับจังหวะในการตีมังกรมากไหมนะคะ ไม่ได้ขัดเลยค่ะ นี่ ปิ้วปิ้วปิ้วนะคะ ตัวของน้องเนี่ยจะขึ้นอยู่กับค่าพลังต่างๆนะคะ ของตัวคุกกี้ของทีมเราเอ้ย จังหวะเมื่อกี้ทุกคนมันพายติดคลีด้วย ขออนุญาตนอกเรื่องนิดนึงนะคะโหหลังจากที่เซฟรอน้องแวมไพร์ติดคลีมานี่คือนานมากเลยทุกคนค่ะ ก็เดี๋ยววกกลับมาเรื่องน้องสักหน่อยนะคะ ตัวน้องเนี่ยจะขึ้นอยู่กับค่าพลังต่างๆของเราทั้งพลังโจมตีพลังชีวิตแล้วก็พลังป้องกันนะคะ ส่วนถ้าใครนะคะอยากลองตีมังกรเนาะแบบที่เซฟตีเมื่อกี้นะคะ คืออันนี้ damage ติด cri นะทุกคน ก็ลองจัดท็อปปิ้งแบบของเซฟได้เลยนะคะ นี่จะมี damage 3ตัวเนาะเป็นเอแคร์ฉลามน้องแกะนะคะ ก็ ฉลามกับเอแคร์นะคะจะเป็นโจมตีล้วนนะคะเอแคร์ก็ ถ้าเกิดกังวลว่ามันจะสะท้อนหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีลดความเสียหายติดไว้เนาะเหมือนท็อปปิ้งของน้องเห็ดเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยฉลามเนี่ยใช้เป็น cool time ล้วนนะคะ 5 เมตรเนาะ cool time อยู่ที่เอ้ยขออภัยค่ะ เป็นโจมตีล้วน 5 เมตรนะคะ cool time เนี่ยอยู่ที่ 7 เปอร์นะคะ ขึ้นไป เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยฉลามมันจะกระโดดไม่ทันนะทุกคน ค่ะแล้วก็ตัวของน้องแกะเราเนี่ยก็จะใช้เป็นในส่วนของ cool time ล้วนเลยนะคะนี่ key หลักจะอยู่ที่3ตัวนะคะ ตัวของเอแคนะคะ น้องแกะเนาะฉลามก็คือจะโดดทันไหมนะคะ ตรงนั้นตัวอื่นเนี่ยไม่ค่อย fix อะไรเท่าไหร่นะคะแวมไพร์นะคะก็ทำ damage อีก1ตัวเนาะแต่ว่าอยู่ที่อัตรา cri เนี่ยจะติด cri ไม่ติด cri นะคะ ถ้าพูดอีกทีหนึ่งนะ damage จะอยู่ที่ 3-4 ตัวนะคะ ก็น้องแกะของแต่ละคนเนี่ยก็บางคนก็ทำ damage ได้เยอะ บางคนก็แบบทำ damage ได้ไม่เยอะนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าไอ้เจ้าแกะจิ๋วเนี่ยมันสามารถไปจิ้ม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 มอนนะคะ ได้มากแค่ไหนนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะให้ตัวของน้องแกะเนี่ย cool time ไวๆนะคะ เพื่อที่จะได้สัก 24 เปอร์ขึ้นไปยิ่งเร็วยิ่งดีนะคะ มันจะได้ไปยืนรับนะคะ stun คู่กับตัวของดัชช็อกค่ะ อ่ะมาในส่วนของน้องมังกรนะคะ เราสามารถหาน้องมังกรเนี่ยนี่เลยนะคะ หาได้จากอันนี้เลยค่ะทุกคนเห็นไหมนี่ หอนิเวศธรรมชาตินะคะ จากการสะสมเนาะเป็นหอนิเวศนะคะ ห้องนิทรรศการที่ 7 นะคะ เอฟเฟกต์โบราณเนาะ หัวกะโหลกของน้องนะคะ ก็จะเป็น rank legendary เนาะนอกนั้นจะเป็น epic นะคะ ในการได้วัตถุโบราณมานะคะ เราสามารถซื้อได้จาก แกลเลอรี่หอย5สีก็ได้นะทุกคนนะคะ เราจะได้ครั้งหนึ่งเนี่ยกดได้2ทีนะคะบางทีได้ legendary จากตรงนั้นแหละ สะสมจากสมาชิกในกิลด์นะคะ แล้วก็วัตถุโบราณเนี่ยมีทั้งหมด 6 ชนิดเนาะ ก็จะ up level ไปด้วยนะคะ ค่ะก็มาดูเกี่ยวกับ skill ของน้องกันนะคะ ในเลเวลแรกเนาะนะคะ ระดับปัจจุบันของเซฟนะคะ ตอนนี้น้องจะมีพลังโจมตีนะคะ รวมแล้วเนี่ยเป็น 25.8 นะคะเปอร์เซ็นต์เนาะ ขึ้นอยู่กับพลังโจมตีของสมาชิกนะคะ คุกกี้ในทีมนั่นเองค่ะ ส่วนต่อมานะคะพลังป้องกันเนาะ 32.5 เปอร์นะคะ ของพลังป้องกันคุกกี้ทั้งหมดนะคะ และพลังชีวิต 50% ของพลังชีวิตคุกกี้นะคะ รวมเป็น 180 วินาทีนะคะนี่ก็จะอยู่พลังชีวิตก็แบบเหมือนไม่แน่ใจว่าจะเป็นโล่เพิ่มมาหรือเปล่านะ180 วินาทีเนาะ อันนี้นะคะจะเป็นโมเดลของน้องนั่นเองนะคะนี้ นะคะเป็นนิทรรศการของห้องของน้องกระดูกมังกรนะคะ กระดูกของมังกรนี้นะคะตอนนี้เนี่ยได้หลับไหลอย่างสงบสุขและลืมทุกสิ่งไปหมดแล้วนะคะ จากโครงกระดูกขนาดยักษ์ที่หลงเหลืออยู่นี้เป็นสิ่งที่ช่วยให้จินตนาการถึงรูปลักษณ์ที่สง่างาม รวมทั้งพลังแห่งเวทมนต์ของมังกรได้ ผู้เข้าชมนิทรรศการทุกท่านโปรดรับชมด้วยความเคารพแต่ แด่มังกรผู้ที่หลับไหลอย่างสง่างามนะคะ ก็อารมณ์แบบว่าเข้านิทรรศการมาก็อย่าแตะต้องกับสิ่งของนู่นนี่นั่นนะคะทุกคนนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโมเดลของน้องนะคะ ที่สง่างาม ส่วนที่เราเห็นเนี่ยตุ้ยนุ้ยเนี่ยนะคะ น่าจะเป็นแบบมีเนื้อมีหนังเรียบร้อยแล้ว ตัวของสมบัตินะคะที่เราได้มาเนาะที่แบบได้สะสมนะคะในวัตถุโบราณอย่างนี้เนี่ยLegendary นะคะถ้าใครคิดว่าเอ้ยมัน drop จากด่านยากนะคะ สามารถกดซื้อนะได้ที่ร้านแกลเลอรี่หอย5สีได้เลยนะคะ ใช้ไอเปลือกหอยสายลุงเนี่ยซื้อนะคะ ทุกคนก็สามารถซื้อได้ครั้งหนึ่งละ 2 ชิ้นเลยนะคะ มีโอกาสได้ Legendary ค่อนข้างไม่ยากเลยค่ะ ทุกคนเพราะเซฟเหมือนก็เคยได้เหมือนหลายคนอ่ะได้จากไอร้านค้าเนี่ยได้เยอะมาก นี่นะคะ เรามาดูความตะมุตะมิของน้องกันนี่คือแบบน้องมีเนื้อไม่หนังนะคะ ไม่ตรงปกตรงไหนเอาปากกามาวงนะ นะคะ ก็ใครนะคะที่อยากจะรับชมนะเป็นห้องนิทรรศการนะคะ ห้องที่ 7 ตรงหอนิเวศนะมันจะอยู่ชั้นล่างขวาเลยนะคะ ทุกคนก็สามารถจิ้มนะคะในแมปพิพิธภัณฑ์เนาะแล้วก็แผนที่ย่อนะคะ สามารถไปรับชมน้องได้เลยส่วนถ้าใครนะคะอยากเห็น damage น้องว่าแบบเอ้ยน้องทำ damage ได้ประมาณไหนนะคะ ก็อาจจะต้องคอยบวกเนาะตอนน้องทำ damage ว่าน้องทำได้ฮิตหนึ่งเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเหมือนเมื่อกี้มันไม่ได้มีคอยบอกไว้เนาะว่าทำ damage ได้เท่าไหร่ หรือถ้าใครคิดว่าเอ้ยน้องมันมาเกะกะหรือเปล่าอยากจะเก็บน้องตอนนี้ยังไม่มีฟังก์ชันนะคะ ในการเก็บนะทุกคนก็ยังคงแบบมีน้องมาเดินตุ๊ตะอยู่ข้างๆนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะหลักๆเนี่ยอยากให้แบบมาดูเกี่ยวกับความน่ารักของน้องแล้วก็ damage ของน้องนะคะ ถึงแม้ว่า damage ไม่ได้แรงมากนะทุกคนแต่ว่าสามารถมาสร้างความตะมุตะมิให้เราได้นะคะ จะไม่เห็นแค่คุกกี้มันเพียวๆเปล่าๆอนาคตอาจจะมากกว่านี้นะทุกคนนะคะ ก็ยังไงอยากจะฝากในเรื่องของพิพิธภัณฑ์ด้วยนะคะ ก็ถ้าบริจาคกันเยอะๆหรือขยันลงกันเยอะๆนะคะ ของแต่ละกิลเนี่ยมันก็จะได้เอฟเฟกต์อย่างอื่นเพิ่มเติมด้วยนะคะ ถ้าใครอยากรู้มีเอฟเฟกต์อะไรบ้างเนี่ยสามารถไปดูที่หน้าเพจของเซฟได้เลยนะคะ เซฟลงของแต่ละอันไว้แล้วเนาะว่ารู้หรือไม่เนาะเกี่ยวกับเอฟเฟกต์ต่างๆนะคะ แล้วก็ buff ที่ได้นะคะที่น่าสนใจเนาะจากการเก็บสะสมวัตถุโบราณพิพิธภัณฑ์นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนท็อปปิ้งเกี่ยวกับตีมังกรเนี่ยก็ก่อนหน้านี้เซฟลงไปแล้วเนาะก่อนคลิปนี้ประมาณช่วงต้นๆคลิปนะคะ ไปดูได้เลย ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเซฟขอตัวก่อนนะ ขอบคุณในการรับชมค่ะติชมได้เลยนะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย